มาบโอ้โห
มันมันมันเยอะ
หุยมัน มันแยะเลย
จะค่อยไปถ่าย
กรีสวัสดีด้วยมันจะกล้าสวัสดีครับผมผมไอ IZETO Channel นะครับผมวันนี้เราจะมา fishing ปลากันนะครับผมเชื่อไหมว่าตกปลากระพงเพียง เก้าสิบเก้า บาทแบบบุฟเฟ่ด้วย บอกเลยว่ามีที่นี่ที่เดียวนะครับคลองกลาง fishing บุฟเฟ่ปลากระพง ไอสโต Channel ไหนๆก็มา
ปูไข่ด้วยตัวนี้
อันนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้แน่นๆกดข้อที่สามนี่ถ้ากดไม่ลงคือแน่น
ตัวผู้แน่นๆ อ๋อ
เนี่ยข้อขาที่สาม
โอเค
อันนี้คือแน่นวิธีการเลือกปูนะครับแน่นไม่แน่น
วันนี้ก็มาถ่ายวิธีมัดปูเนาะแล้วก็เช็คดูว่าปูแน่นไม่แน่นนะครับก็คือนับจากกระดองไปอันที่สามนะครับ ก็กดดูว่าแน่นไม่แน่นดูตรงนั้นได้เลยนะฮะอันนี้คือวิธีการดูปูของคนจันทร์เนาะ
รีวิวรีวิวรีวิวนี่กดตรงนี้
นี่นี่นี่กดให้ดูนี่
อันนี้คือแน่นกดไม่ลง
อืมถ้าเกิดกดลงเขาเรียกว่าโพก
โอ้ ตัวนี้สองกระดองครับ
อ่ะ เฮ้ยจริง
กำลังจะลอกคราบนี่
อ๋อมันคือปูที่กำลังจะลอกคราบนะฮะตัวนี้
อ่า ตัวนี้มันกำลังจะลอกคราบมันเป็นสองกระดองถ้าพรุ่งนี้ก็คืนนี้ก็เป็นปูนิ่ม
อ่า จังหวัดเรามีครบนะฮะไม่ว่าจะอาหารทะเลผลไม้สถานที่ท่องเที่ยวนะฮะทะเลก็มีนะครับน้ำตกก็มีภูเขาก็มีบอกเลยว่าของดีเมืองจันทร์อ่ารีวิวความสดสดกว่านี้ก็คือลงไปกินในน้ำนะฮะ ต้องบอกเลยว่าการมัดปูไม่ใช่เรื่องง่ายถูกต้องไหม ไม่ใช่เรื่องง่าย
คนเก่งๆมัดมือเดียวนะ
คนเก่งๆมัดมือเดียว
อีกมือหนึ่งซับเลือดอยู่
อ๋อ มันเป็นมุกอย่างนั้นไป นะ
งานนี้ไง
วัตถุดิบวันนี้นะครับสดขนาดไหนนะครับยังเป็นๆกันอยู่เลยนะครับสดหวานหอมกรอบอร่อยแน่นอนกับปูนะครับสดจากทะเลจังหวัดจันทบุรีนะครับที่เกาะเปิดนะครับ บอกเลยว่าบ่อของช่างเก่งสดใหม่แน่นอนนะครับและที่สำคัญมีให้ตกปลาด้วยวันนี้ผมจะมารีวิวการตกปลาครั้งแรกในชีวิตของผมกับเบ็ดเลยนะฮะ น้องปูอยู่นี่แล้วนะฮะเดี๋ยวให้แม่ครัวจัดการนะครับแล้วเราไปตีเบ็ดกันดีกว่านะครับ แล้วไป
ไปลงเออ
เอาเอาปลายลง จึ๊บ
ลงแล้วก็เข้า
มันอยู่ไหนวะเนี่ยเหยื่ออยู่ไหนวะเนี่ย
จับจับเชือกจับเอ็นไว้
ไว้
เปิดหน้าลอก
เปิดอีกทีเหรอ
เวียงเปิดหน้าลอกโอ้บอกให้จับบอกให้จับเชือกไว้ปิดลอกอ่ะ
ว้าว
ปิดหน้าลอกปิดหน้าลอกปิด
ปิดยังอ่ะ
ปิด
นี่ปิดอยู่ใช่ไหม
อันนั้นเปิด
ปิดแล้วปิดแล้ว
อันนั้นเปิด
เอาเปิดปิดปิด
อ่ะปิดปิด
เออแล้วแล้วสาวขึ้นมา เอออ่าแล้วเกี่ยวเกี่ยวเอ็นไว้
เดี๋ยวเอ็นไว้
เปิดหน้าลอก
หน้าลอก
อ่าแล้วเหวียง อ่าปิดหน้าลอก สาวแล้วกระตกเออสาวแล้วกระตก
อะไรวะ
เออห้าดีเริ่มดีเริ่มดี อย่าให้ปลาจมน้ำนะ <laughs> test test มีโค้ชตกปลา
ปัญหาของผมคือ ไม่เป็นเลยครับ เดี๋ยวจะทำให้เป็นให้ได้ รอดูกัน ยังไงต่อนะ เปิดหน้ารอบ เอาแล้วครับผมก็เรียนมาแล้วตีเบ็ดนะครับว่าตียังไงนะครับ วันนี้เราจะได้เห็นปลากระพงกันหรือไม่มา อันดับแรกเอานิ้วเกี่ยวนะฮะ เปิดหน้าเบ็ด แล้ว แล้ว แล้วกระจอกปอกปอกปอกมาแล้วเห็นไหม โอ้ย ยังไม่มีวิแววน้องพงเลยยังไม่มีวิแววน้องพงเลยนะฮะ
อันนี้คือเทคนิคของมือโปรนะครับ การแกว่งคันเบ็ด โอ้โหหมุนวนหมุนวน
เปล่าเปล่ามือผมสั่นมือผมสั่น
โถโถโถ
อ่ะ เราก็ยังไม่ท้อนะฮะ บอกเลยว่าถ้าคนที่อยากฝึกนะฮะเก้าสิบเก้าบาทตกเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าคุณอยากได้ปลาซื้อต่อเจ้าของบ่อได้เลยนะครับเราก็จะมีจำหน่ายให้เลยถ้าเกิดคุณตกได้แล้วอยากเอากลับบ้านไปรับประทานหรือจะเอาไปแบบห่ออวดเพื่อนก็ว่ากันไปนะฮะปลาเขาเราเท่ก็มีนะจ๊ะ พร้อม
โอ้ย
เอาแล้วขา โอเคครับ หลังจากที่เราตีเบ็ดกันจนเหนื่อยแล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังมีอาหารทะเลและก็อาหารอีสานอีกด้วยอันนี้ก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับ พี่เก่งนั่นเองอ่า
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมนูเยอะมากเลยนะ เป็นของสดอย่างเช่น กุ้งนะครับ นี่กุ้ง กุ้งดำนะครับ แล้วก็จะมีปู โอ้โหสองตัวโลได้มั้ง
ได้
อ่าสองตัวโลได้นะครับ แล้วก็เป็นอาหารอีสานนะครับ
ตำไทย ตำปู
อ่า
ต้มแซ่บ
อ่า
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อ
หมูทอด
หมูทอด
ครับ
อันนี้ตำปลาร้า
อ่า อันนี้ส่วนหนึ่งแต่เมนูมีเยอะครับ เมนูนี้
ใช่ครับมีเมนูเยอะมากเลย
มา ติดตามเพจส้มตำอยู่บ่อครับ
อ่า
ครับ
ชื่อส้มตำอยู่บ่อนะเพจเขานะครับ จะมารีวิวอาหารเขาด้วยเนาะไหนๆก็มาแล้ว เอาซะหน่อยดีกว่า
ครับผม
ใช่ไหมพี่ชาย
อ่า
ไหนไหน represent มีตัวไหนบ้างพี่เอ๋ย อันดับแรกแกะปู
แกปู
อ่านี่นี่นี่คนจันแกะปูโชว์มาบโอ้โห
อ่าอ่า มันมันมันเยิ้ม
หมุยมัน มันแยะเลย โอ้โห
อืม มันเยิ้ม อ่า
นี่ใครสายมันปูนะ ผมบอกเลยว่า เด็ดๆนะครับ น้องๆนะฮะ
พริกเกลือสูตรทะเล
ใช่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 
อ่า
ปัญหา ผมก็กินปูไม่เก่งซะด้วยสิ
ตรงที่กินไม่ได้คือตรงกลางเดี๋ยวผมออกให้อ่าตรงนี้คือกินไม่ได้
อ่าเอาออกให้ออก อ๋อ
เป็นปากปู อ่าเดี๋ยวจะเมา
อ๋อนี่ครับ
อ่าโอเคครับ
อ๋อ กินแล้วจะเมา โอเค นี่นี่นี่ให้ดู ให้ดู มีไข่อยู่ด้วยนะฮะ มีไข่อยู่ด้วยนะครับ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ ตักราดข้างในแล้วคน แล้วตัก
ตักราดแล้วคนเลย
ครับ อ่า แล้วตักกินเลย
มับอายโอ้ยอร่อย สดๆนะครับ ต้องบอกเลย นี่ อย่างนี้เลย อืม อันนี้สดจริงๆ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเห็นชัดๆเลยว่า
กำลังมัด
ยังกระเดวกระเดวอยู่เลย
<laughs>
นะฮะมานอนนิ่งให้เรารับประทานเรียบร้อย
ครับผม
อ่า คราวนี้ นี่ดูให้ดูนี่ ดูความใหญ่ฮะ ใหญ่ขนาดนี้แน่นๆ อันนี้ถ้าขายขายยังไง
จานละห้าร้อยครับ
จานละห้าร้อยจานหนึ่งก็คือเต็มๆแบบนี้เลย
อ่า ประมาณสองตัว
อ่าสองตัวใหญ่ๆ
ครับสองตัวโลครับสองตัวสามตัวครับ
อ่าสองตัวโล อ่า แล้วก็วันนี้มีอะไรอีกก้อยเนื้อขออนุญาตนะครับอันนี้ก้อยเนื้อเนาะ
อีสานแท้
อีสานแท้ๆอีสานคักๆเลย
ๆอีสานบุรีรัมย์
ง่ายจ้ะอืมกลิ่นเขาดีมาก
<laughs> ผม อ่า ผม
อืม อืม เอาเรื่อง เอาเรื่อง อืม แล้วมีอะไรฮะ
ผัก ผักแหนม ผักแหนมก่อนนะครับผักแหนมก่อนอ่าอ่า
ผักแหนมผักแหนมเอาผักแหนมหน่อย ผักแหนมหน่อย อืม
ดับเผ็ดหน่อยเผ็ด
เผ็ดดูนะ
<laughs>
นี่ขนาดลังบอกเผ็ดน้อยหน่อยฮะ
อ่า
พอคลิปล่าสุดมาก็เผ็ด เผ็ดแบบก๊อกตีล่ามาแล้ว
<laughs>
นะครับ แล้วก็จะมีอ่าต้มแซ่บนี่ฮะ
อ่า
เป็นหมูเนาะ
หมูครับ หมูต้มแซ่บครับ
โอเค อืม กลิ่นสมุนไพรขึ้นจมูกนะฮะ หมูเขานุ่มมาก หอม หอมเลย อาหารเขาเด็ดทุกอย่างจริงๆ
อันนี้ส้มตำปูปลาร้าเพราะน้ำ
signature
น้ำปลาร้าต้มเองครับ
อืม จริงๆผมเป็นคนไม่กินปลาร้านะพี่เก่งรู้อยู่นะ
อ่าอ่าครับ
เนี่ย
อันนี้นะ
วันนี้จะชิมให้
อันนี้น้ำปลาร้าต้มเอง มันจะหอมนวล
อืม อันนี้ของอะไรบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เป็นอีกแบบหนึ่งครับ อีกกลิ่นหนึ่งเลย อืม อ่าแหนมกับหมูทอดหน่อย
ใช่ดับเผ็ดหน่อย
ดับเผ็ด บอกอุ้ย บอกเขาไม่ค่อยเผ็ดนะแต่แซ่บเลยอ่ะ หมูทอดนะครับ อืมหืมหมูทอดเขาเด็ดฮะ หอม ไม่เค็มมากครับกำลังดี อืม อืมเฮ้ยเจ้าของร้านแกะกุ้งให้กินเองอะแบบนี้เลย ไม่ต้องลงจานแล้วครับ คนเลย อืมตอนวันนี้ก็กินในบ่อแล้วฮะ บอกเลย ซึ่งวัตถุดิบทั้งหมดนะ ของทะเลนี่ก็คือ
ธรรมชาติของอยู่ในบ่อครับของอยู่ในบ่อธรรมชาติ
รอบบ่อเลย อืม แล้วดูวิวข้างหลัง นะ บอกเลยว่าดีนะฮะ ยิ่งมาตอนเย็นๆนะ บ่ายๆเย็นๆนะ ดีมาก แต่ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ IZETO นะครับ เราจะเดินทางไปครบ หนึ่งหมื่น sub ด้วยกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กับ IZETO Channel วันนี้ก็ขอบคุณครับผมั
คร บ
ไป